เกรดก็คือตามตามราคาเลยลูกค้าคืองาน
ใช่ค่ะ
fur มันก็จะออกเป็นแจ็คเก็ต fur ใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ย่เขาจะติดตัวยาว
ใช เป็นแนวทรงโค้ท
มีทั้งแจ็คเก็ตอ่ามีทั้งแจ็คเก็ตทรงโค้ทแล้วก็มีกั๊กนิดหน่อย
กักกัก อ่า
ลูกค้าลองดูงานก่อน อันนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
อย่างอันเนี้ย
ถามว่าราคาคุณภาพอ่ะดีกว่าราคา
มันก็จะเป็นแนวขนสั้นอย่างนี้นะลูกค้า
แน่นอน
พี่พนิชาบอกว่า
อันนี้
รอเบสบอลมาเกือบปี วันนี้ได้แล้วค่ะ เออ
โอ้ย
ปัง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 แม่
จองติดถือว่ามีดวง
ใช่ พรุ่งนี้ไปทำบุญ <laughs> นะ
เชื่อไหมเมื่อวานลูกค้าเข้าไปดูหนูยันห้องรีวิวเลยนะขอซื้อแต่ว่าปล่อยให้ไม่ได้เพราะว่าต้องจองพร้อมกัน
ใช
ใช
ลูก่ค้ารอเบสบอลเยอะมาก
่
นะคะอ่ะ
อุ้ย
มาดู fur ลูกค้าจ๋า
เฟอร์ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะเป็นงานแบบ fur fur เทียมนะแม่ แต่ก็ก็คือสไตล์ของจีนนั่นแหละ มันจะไม่เหมือนกับของพวกญี่ปุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่
ขนสั้นขนยาว
แต่ว่ารุ่นปกติอ่ะ ใช่ ถ้าเป็นของแพนด้าเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างที่วิโชว์
นี่
อย่างที่น้องไมค์โชว์
เป็นแบบ
แต่พอมันเป็น
เออ
yellow อ่ะแม่ เหมือนที่น้อง เหมือนที่บอสเบสบอกไปว่า มันมีติดทรงโคนนะบอสเบสเนาะ แล้วก็มีติดทรงกั๊ก แล้วก็จะมีแบบเป็นแบบแนวแบบขนสั้นแบบแนวขนมิงอ่ะ
กัก ใช
นะคะก็เลยจะทำแบบปล่อยเป็นแบบเออราคาแบบราคาประหยัดให้นะคะลูกค้าจ๋า
่ แต่ขนนุ่มแบบนุ่มมาก
นะ ให้ลูกค้าเอาไปลอง test เอาไปลองขายก่อน
ไปคัดหัวได้ลูกค้า
เออ
อันนี้ไปคัดหัวได้เลยปล่อยให้แค่พันเก้านะลูกค้า
นะ
หนึ่งพัน
ถูกมากๆ
ใช่ถูกมาก
เก้าร้อยลูกค้า
อุ๊ยเวอร์ปะใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่
อ่ะโชว์ไปเลย
นี่
ซูมซูมเนี่ย
เวอร์
เวอร์ไว
ลูกค้ามีหัวให้ลุ้นให้แบบไปคัดได้
เวอ ร์
หัวได้
ราคาแค่พัน
ซูมไปเลย
นะ
เก้า
หัวสะอาดนะ หัวผ้าสะอาดเลย
อุ้ยดูด้านหลังดิ
อุ๊ยเดือนนี้แม่
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักอะ
คิ้วมากสีแบบเป็นแบบขนนุ่มขนฟูเวอร์
นะคะ สี่สิบกิโลนะลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เปิดขายในไลฟ์เลยค่ะเอาราคานี้ราคาเดียวไปเลยอะขอรหัสลูกรีวิวเลย
ครับผม
ลูกรีวิวจ้ะพอพานศูนย์หนึ่ง
พอพานศูนย์
อ๋
ค่ะ
หนึ่ง
ลูกค้าพัน
อ
เออ
เก้าได้พี่เวอร์ไปด้วยนะเมื่อกี้
ใช่
เอฟให้ทันลูกค้าลูกใหม่มาเลยลูกใหม่พอพานศูนย์สองค่ะ
นี่ พอพานศูนย์สองลูกใหม
มาได้เลยนะคะ
่
รีวิวพอพานศูนย์หนึ่งแม่ลูกใหม่พอพานศูนย์สอง
ครับลูกค้า
งาน fur นะคะ
งานไม่ได้ขี้เหร่เลยนะงานอะสวยสะอาดใหม่แฟชั่นแต่แค่ว่าหนูอยากได้เป็นแจ็คเก็ตล้วนแต่เขาผสมมีทั้งแจ็คเก็ตแล้วก็มีทรงตัว
ใช่
ใช
ยาวหนูก็เลยปล่อยพันเก้าไปเลยอุ๊ยพอพานศูนย์สองเท่ากับแปดพี่ธนาแรงมาก
่ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ลดมาก
แม่ลดได้ไหม
เลิศเลิศเลย เลิศเลิศเล
เรามีกี่ลูกอะเปิดจองในไลฟ์ลูกค้ารอเยอะ
ย
ใช่
เลย
อยากให้ลูกค้าเห็นงานไง
นี่ จะติดกั๊กแบบนี้ไป
หมดค่ะหมดค่ะ
อ่ะโซเอาเรียบร้อยค่ะแม่กราบ
เอาแล้วค่ะอุ๊ยสวย
ขอบคุณค่
กราบลูกค้าม
มาก
ะ
ากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะแม่
จะดีมากถ้าวันนี้ก่อน วันนี้โอนยอด
อุ๊ยหนัก หนักมาก
ดีจะดีมากถ้าโอนยอดวันนี้
หนักมากเลย
ช่วงบ่าย
ลูกค้าเหลือยืดด
อุ้ยนี่ทรงส
ๆเนี่ย
ำ
วยอะ
มันเป็นตัวโค้ดแต่มันสวยนะ
เดทยีน
ทรงโค้ทแต่แบบลักชู
เดี๋ยวหนูไล่ให้นะว่าเหลืออะไรบ้าง ยืดดำเดทยีนนะคะ แล้วก็กางเกงเอวจ้ำขาจ้ำแล้วก็เดทเด็กหนา
อันนี้งานอะไรเหรอคะ
เสื้อสูท เสื้อแฟชั่น crop เดทยาว
งานเฟอร์
เดทสั้น อุ้ยเยอะ
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
กางเกงเทนนิสอีก สเวตเตอร์ เสื้อขาว เกงยีนชาย
นี่ อุ้ยเอออ่ะมาเลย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 
สายเดี่ยวไหมพรมด้วย